ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ให้อาหารตั๊กแตนครับ กินใบกล้วยนะครับ คือตั๊กแตน ตั๊กแตนอายุ แปดมื้อนะครับ กินอาหารดีนะครับ ถ้าเขา ถึกแสงแดดแห้งกินดีนะครับ เลี้ยงให้เป็นอาชีพนะครับเลี้ยงตั๊กแตนให้เป็นอาชีพ ตั๊กแตน ตั๊กแตนอายุ สิบมื้อนะครับ สิบมื้อ ตั๊กแตนน้อยเนี่ย หรือว่าใหญ่ก็ช่างเนาะครับ เขาสิบ่มักอยู่ในร่มเด้อพี่น้องเด้อ อยู่มักแดดนะครับ คันแดดนี่เขากินดีขนาด นะนะครับ คันอยู่ร่มจั่งซี้เขาก็บ่ไปกินเลยนะครับ ถ้ามีแสงแดดเนี่ย กินดีขนาดนะครับเฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตได้รวดเร็ว อันนี้คือตั๊กแตน ปาทังก้า โมจีน ฟาร์ม ก็คือฟาร์ม ตั๊กแตนครับ บ้านกุดจิกนะครับ พี่น้องอยากมาเบิ่งมาชมก็สามารถที่มาได้นะครับ นี่คือตั๊กแตนอายุ ยี่สิบ ห้ามื้อนะครับ ยี่สิบห้ามื้อ เอ่อ เพราะว่าเขาออกจาก ไข่วันที่สามสิบนะครับ สามสิบ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามื้อ เอ่อ ลอกคราบเทื่อสุดท้ายนะครับ ก็สิ ถอดเสื้อกั๊กมาเป็นปีกแล้วนะครับ ตั๊กแตน ปาทังก้านะครับ มีอายุนะครับ ในการ ใช้ชีวิตนี่ประมาณสี่สิบห้ามื้อนะครับ ประมาณสามสิบห้ามื้อเขาก็สิ วางไข่นะครับ วางไข่เสร็จแล้ว เขาก็สิ ตายนะครับ ก็สิ เอาไข่นั่นไปฟัก ต่อๆไปนะครับ รุ่นนี้ก็ได้ แปดมื้อ อาบแดดนะครับ ตั๊กแตนเนี่ยมักอาบแดดนะครับ แล้วก็กิน อาหารของเขา ถ้ามีแสงแดดนี่คือการเจริญเติบโตของเขาก็ดีนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้คอกของเขาบ่เกิดเชื้อรานะครับ ถ้าอยู่ในความชื้น คอกก็สิเกิดเชื้อราเพราะว่า มูลตั๊กแตนเนี่ยนะครับ เป็นหญ้านะครับ เมื่อหมักหมมทับถมไปเป็นเชื้อราก็สิเฮ็ดให้ตั๊กแตนเรา ตายนะครับ ติดเชื้อนะครับ อยู่ในร่มนะครับ เขาก็บ่ค่อยกินปานใดแต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าอยู่ แดดนะครับ เขาสิหุ้มกินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดคอกตั๊กแตนนี่ควรสิมีแสงแดดส่องได้นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้ก็ให้อาหารตั๊กแตนคือเก่านะครับพี่น้อง ตั๊กแตนนี่มักแสงแดดนะครับ มันมีแสงแดดนี่เขาสิมากินอาหาร ดีขนาดนะครับ แต่ว่าถ้า แสงบ่มีหรือว่าหรือว่าอยู่ในที่ร่มนะครับ เขาก็สิบ่ใครไปกินปานใดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็ต้อง คอกต้องให้แสงแดดส่องได้นะครับ เพื่อว่าให้ ตั๊กแตนเขากินอาหารดีแล้วก็ป้องกันโรค แมลงพร้อมนะครับ ถ้ามีความชื้นสูงนะครับตั๊กแตนก็ติดเชื้อราจาก ขี้ของเขาที่เป็นเชื้อราแล้วก็ติดเชื้อให้ตั๊กแตนตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดคอก ให้มีแสงแดดส่องได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นะครับชาวเรียวทุกคนนะครับ ก็มื้อนี้พามาเบิ่งตั๊กแตน กินอาหารนะครับ นี่ก็คือ ตั๊กแตนปางก้าโมจีนนะครับ ตั๊กแตนเนี่ยมักแสงแดดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เฮ็ดคอกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็ต้องเฮ็ดให้แสงส่องได้ นะครับ เพื่อให้เขาได้ กินอาหารดีนะครับ แล้วก็ บ่มีความชื้นของคอกนะครับเขาก็สิบ่ตายนะครับ ก็สิเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผู้ใดต้องการหรือสนใจอยากเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็สามารถติดต่อ มาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง หก แปด นะครับ เพื่อที่สิ ศึกษาการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สวัสดีครับ